สำนักถังเลิศภพจบแดนตอนหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าตอนหก ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Love anime มาต่อกันเลย ฮั่วอวีเฮ่ากล่าวเรามีคนเพียงจำนวนเท่านี้ดังนั้นข้าจึงไม่สามารถเสี่ยงชีวิตของพวกเขาได้แม้แต่คนเดียวข้ายอมที่จะสูญเสียสินสงครามมากกว่าให้ศัตรูมีโอกาสสร้างความเสียหายนอกจากนี้ยังมีความเป็นไปได้ที่เราจะพัวพันในการต่อสู้และสูญเสียโอกาสในการล่าถอยนี่คือแนวหน้าดังนั้นจะต้องมีกองกำลังจำนวนมากจากจักรวรรดิจันทราอยู่รอบๆหากเราถูกจับในการต่อสู้แผนการของเราจะล้มเหลวทันทีเราต้องทำให้แน่ใจว่าไม่มีใครรู้รายละเอียดของกองทัพของเราศัตรูที่เราไม่รู้จักมักเป็นศัตรูที่น่ากลัวที่สุดเป้าหมายหลักของเราคือการกดดันจักรวรรดิจันทราโอ้พวกเขาอยู่ที่นี่ฮัวยูห่าวส่งสัญญาณอย่างเคร่งขรึมให้เริ่มถอยเพื่อนจากสำนักถังใช้เวลาร่วมกันเป็นเวลานานเนื่องจากฮัวยูห่าวเป็นเจ้าแห่งวิญญาณประเภทควบคุมหลักมาโดยตลอดพวกเขาจึงตอบสนองตามคำเตือนของเขาโดยไม่ลังเลหลังจากนำทุกสิ่งที่พวกเขาแยกส่วนออกมาป้อมปราการขับเคลื่อนตัวเองก็เริ่มยิงรังสีวิญญาณไปที่เครื่องมือวิญญาณซึ่งพวกเขาไม่สามารถพกติดตัวไปด้วยได้ในเวลาอันสั้นพวกเขาก็เปลี่ยนค่ายเครื่องมือวิญญาณให้กลายเป็นซากปรักหักพังในขณะเดียวกันฮัวยูห่าวก็ออกไปพร้อมกับถังหูตงและกลับไปที่ป่าเพื่อดูแลประตูมิตรแม้ว่าป้อมปราการขับเคลื่อนด้วยตัวเองจะไม่สามารถเคลื่อนที่ได้เร็วเท่ากับกองทัพวิศวกรยานของนิกายถังที่กำลังบินอยู่แต่พวกเขาก็ไม่ได้ช้าไปกว่าพวกเขาเลยจากอากาศป้อมปราการนั้นเป็นเหมือนลูกบอลโลหะขนาดยักษ์ย้ายที่วิ่งด้วยความเร็วที่เหลือเชื่อด้วยขาทั้งแปดไม่มีภูมิประเทศใดสามารถหยุดพวกเขาจากการเคลื่อนที่ไปได้ไม่นานนักพวกเขาก็อยู่ไกลเกินสายตาเมื่อกำลังเสริมของจักรวรรดิสุริยันจันทรามาถึงสิ่งที่พวกเขาเห็นก็คือเศษหินหรืออิฐหลังจากที่ผ่านป่ามาแล้วป้อมปราการก็หายไปในประตูสีดำด้วยประสบการณ์ที่ได้มาจากการเดินหน้าผ่านป่าก่อนหน้านี้ทำให้พวกเขาไวกว่าเดิมมาก ในตอนที่ประตูทั้งเก้าปิดลงทุกอย่างก็กลับมาเงียบสงบอีกครั้งมันแทบจะเหมือนกับว่ากองทัพของพวกเขาไม่ได้ปรากฏตัวขึ้นเลยฮัวยูห่าวได้เดินไปยังมิติพิเศษสเปกตรัมพร้อมกับคนอื่นๆถึงแม้ก่อนหน้านี้เขาจะฝึกกลยุทธ์ทหารในแผนทหารสูงสุดมาแต่สิ่งที่เขาเรียนรู้ก็คือกลยุทธ์ที่เน้นที่ตัวบุคคลเป็นหลักเมื่อต้องควบคุมกองทหารจำนวนมากเขารู้ว่าเขาเทียบกับจูจือไม่ได้เลยแต่ช่องว่างระหว่างเขากับเธอไม่ได้ห่างชั้นกันมากเขาเชื่อว่าตัวเองสามารถทำได้ด้วยความสามารถอันทรงพลังและมิติพิเศษกึ่งวิญญาณเห็นได้จากความง่ายดายที่พวกเขาเอาชนะศึกก่อนหน้านี้ได้และถอยไปอย่างง่ายดายหลังจากได้รับชัยชนะมาแต่เขาก็ยังเชื่อว่าตนเองควรไตร่ตรองและทบทวนสิ่งที่ทำออกมาได้ดีและสิ่งที่พัฒนาได้สิ่งนี้จำเป็นกับพวกเขาเพื่อให้สามารถสู้ต่อไปได้ดีขึ้นในขณะที่ทุกคนมารวมตัวกันที่ด้านบนสุดของโขดหินภายในมิติพิเศษสเปกตรันทุกคนเห็นความตื่นเต้นบนใบหน้าของกันและกัน นี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่ฮัวอวีฮาวเป็นผู้นำกองทหารแต่ยังเป็นครั้งแรกของสำนักถังที่ได้ต่อสู้ในการรบกองทัพวิศวกรยานทั้งสามได้มีส่วนร่วมและแสดงความสามารถที่แตกต่างกันของพวกเขาในสนามรบในความเป็นจริงพวกเขาไม่สามารถที่จะแสดงความสามารถทั้งหมดของพวกเขาได้เนื่องจากว่าฝ่ายตรงข้ามนั้นอ่อนแออย่างไรก็ตามการทำลายล้างที่พวกเขาได้ก่อไว้และทรัพยากรที่พวกเขาปล้นมานั้นทำให้ขวัญและกำลังใจของทีมนั้นเพิ่มขึ้นเมื่อพวกเขาออกจากสำนักถังเพื่อทำภารกิจนี้ฮัวยูห่าวสั่งให้พวกเขานำอาหารมาให้เพียงสิบวันพื้นที่จัดเก็บส่วนใหญ่ของพวกเขาถูกใช้เพื่อนำทรัพยากรซึ่งจะเป็นประโยชน์ในการต่อสู้จริงมาเป้าหมายของเขาเรียบง่ายเขาต้องการใช้ของที่ได้จากการต่อสู้ครั้งก่อนเป็นทรัพยากรในการต่อสู้ครั้งต่อไปพวกเขาได้ปล้นอาหารจำนวนมหาศาลจากจักรวรรดิสุริยันจันทราในการต่อสู้ก่อนหน้านี้ของเหล่านี้เพียงพอที่จะทำให้พวกเขาอยู่ได้เป็นเวลานานนอกจากนี้พวกเขายังได้อุปกรณ์วิญญาณหลายชนิดของที่พวกเขานำติดตัวไปได้ถูกทำลายอย่างสมบูรณ์จักรวรรดิสุริยันจันทราสูญเสียครั้งใหญ่อย่างแน่นอนยูห่าวนี่เป็นการต่อสู้ที่น่าทึ่งมาก ถ้าเรายังเป็นแบบนี้ต่อไปเราก็จะรวยเป้าหมายต่อไปของเราคืออะไรเราจะมุ่งความสนใจไปที่พื้นที่ต่อไปที่อุปกรณ์วิญญาณอยู่ถ้าเราสามารถทำลายพื้นที่ทั้งหมดที่ตั้งโดยจักรวรรดิจันทรานอกเทือกเขาวิงตูได้ข้าแน่ใจว่าเราสามารถสร้างความกลัวให้กับส่วนลึกของจักรวรรดิจันทราได้ในขณะเดียวกันจักรวรรดิซิงหลัวจะสามารถช่วยดึงดูดความสนใจของพวกเขาจากปลายอีกด้านหนึ่งได้อย่างไม่ต้องสงสัย เหอชัยทัวเป็นหนึ่งในคนที่ตื่นเต้นที่สุดในบรรดาคนที่เหลือเขาลืมความทุกข์ที่เกิดจากกระสุนปืนใหญ่วิญญาณอย่างเห็นได้ชัดในฐานะที่เขาเป็นคนที่รับผิดชอบเรื่องโลจิสติกและทรัพยากรตอนนี้เขารู้สึกเหมือนเป็นคนรวยฮัวยูห่าวส่ายหัวและพูดว่าไม่เราไม่ได้มาที่นี่เพื่อโจมตีสิ่งก่อสร้างดังกล่าวแม้ว่าเราจะมีอำนาจในการทำลายเครื่องมือวิญญาณทั้งหมดที่ติดตั้งไว้แต่นั่นจะเปิดเผยการมีอยู่ของเราอย่างไม่ต้องสงสัยนอกจากนี้ข้ามั่นใจว่าจักรวรรดิจันทรามีวิธีรับมือกับสถานการณ์เหล่านี้หากเราหมกมุ่นอยู่กับการต่อสู้มากเกินไป เราจะต้องพ่ายแพ้ในบางครั้งเนื่องจากหน่วยของเรามีขนาดเล็กเราไม่สามารถยอมแพ้ใครได้ดังนั้นเราต้องไม่ให้โอกาสพวกมันจับเราได้ เราต้องถอยอย่างรวดเร็วทันทีหลังจากโจมตีพวกมันและเราต้องทำทุกอย่างให้รวดเร็วและสะอาดเฮอชัยถูรู้สึกประหลาดใจกับคำตอบของฮูวิเฮางั้นเราก็ยอมแพ้ในสนามรบนี้งั้นหรอเราจะไม่ทำต่อแล้วหรอกึ่งกึ่งฮัวยูฮาวพยักหน้าและพูดเราจำเป็นต้องใช้มุมมองแบบมหภาคเจตนาของเราคือการมีอิทธิพลต่อทั้งสงครามไม่ใช่แค่ผืนดินเล็กๆข้อได้เปรียบที่ใหญ่ที่สุดของเราคือความเร็วด้วยการนำทุกคนไปยังมิติพิเศษสเปกตรันข้าสามารถพาทุกคนไปยังมุมไหนของจักรวรรดิสุริยันจันทราได้ภายในสองวันดังนั้นกลยุทธ์ที่ดีที่สุดของเราคือโจมตีพวกเขาในส่วนต่างๆของจักรวรรดิมันจะเป็นการแพ้สงครามถ้าเราสู้ซึ่งซึ่งหน้าเป่ยเป่ยพยักหน้าเห็นด้วยศิษย์น้องเล็กพูดถูกเราไม่ควรพึงพอใจกับชัยชนะเล็กๆน้อยๆของเรา เราจำเป็นต้องขยายสนามรบไปทั่วทั้งจักรวรรดิสุริยันจันทราเพื่อให้พวกเขารู้สึกถึงความเจ็บปวดที่เรากำลังจะมอบให้พวกเขาเราต้องทำให้พวกเขาตื่นตระหนกโดยการโจมตีส่วนที่เปราะบางที่สุดของพวกเขานี่จะช่วยให้เราสร้างโอกาสได้มากที่สุดและในเวลาเดียวกันก็ทำให้พวกเขาหวาดกลัวมากที่สุดตราบใดที่เราสามารถส่งผลกระทบต่อหลักฐานของจักรวรรดิและคุกคามการปกครองของพวกเขาได้ เราก็จะทำตามเป้าหมายของเราสำเร็จสวีสารสือกล่าวยูฮาวคุณคือแม่ทัพใหญ่ของเราทุกคนที่นี่เป็นสมาชิกของตระกูลเราคุณไม่จำเป็นต้องสุภาพมากเกินไปแค่บอกเราว่าคุณต้องการให้เราไปที่ไหนและเราจะปฏิบัติตามคำสั่งของคุณโดยไม่มีข้อตำหนิใดๆมาสอนบทเรียนจักรวรรดิจันทรากันเถอะและแสดงให้พวกเขาเห็นว่าจะเกิดอะไรขึ้นเมื่อพวกเขาสร้างปัญหาให้กับเราฮัวยูห่าวเผยรอยยิ้มจางๆเราควรพักผ่อนกันก่อนและทวงคืนสิ่งที่เราเสียไปก่อนหน้านี้ข้าจะพักผ่อนสักครู่ก่อนออกเดินทางไปยังที่ของเราครั้งนี้ข้าต้องการเล่นเกมหมากรุกกับจักรวรรดิสุริยันจันทราข้าต้องการให้พวกเขาได้รับข่าวว่าทั้งจักรวรรดิถูกโจมตีหลายที่ในเวลาเดียวกันแม้ว่าฮัวยูห่าวจะใช้พลังงานไปไม่น้อยแต่ก็ไม่ได้สำคัญมากนักเขาไปฝึกกับถังหูตงในขณะที่คนอื่นๆไปประชุมกับผู้บริหารระดับสูงภายในกองทัพเพื่อทำการตรวจสอบภายในอาณาจักรวิญญาณสวรรค์จูจือลอยอยู่กลางอากาศอย่างเงียบๆขณะที่ถูกล้อมรอบด้วยทะเลสีแดงเพลิงกองทัพวิศวกรยานฟีนิกซ์ประจำการอยู่รอบตัวเธอในขณะที่พวกเขาพยายามปกป้องจากอันตรายใดๆขณะที่เธอมองไปในระยะไกลดูเหมือนว่าจิตใจของเธอจะล่องลอยไปผ่านมาสักพักแล้วที่ทั้งกองทัพไม่เคลื่อนไหวแต่จูจือยังรู้สึกไม่สบายใจอยู่ที่เธอรู้สึกไม่สบายใจนั้นง่ายมากเป็นเพราะคนผู้นั้นนั่นแหละถ้าลูกของเธอยังไม่ถูกพบบางทีเธอคงไม่ขัดแย้งกับตัวเองอย่างที่เป็นอยู่ตอนนี้เธอคงจะรู้สึกโกรธและเปลี่ยนความเกลียดชังภายในใจให้กลายเป็นความกระหายเลือดขณะที่กองทหารของเธอกระโจนไปยังสนามรบแต่ตอนนี้ลูกของเธอกลับมาความเกลียดชังในใจของเธอได้จางลงมาก การกลับมาของลูกทำให้เกิดความเปลี่ยนแปลงอย่างประหลาดความจริงแล้วความรู้สึกที่เพิ่งค้นพบนี้กำลังค่อยๆครอบงำความเกลียดชังที่ฝังลึกในใจของเธอและความรู้สึกนี้ก็มุ่งไปที่ลูกของเธอไม่ใช่สามีของเธออย่างแน่นอนนอกจากเด็กแล้วความรู้สึกที่เหลือของนางก็มุ่งตรงไปยังบุคคลนั้นหลังจากวันนั้นหลังจากที่โฮวี่หาวจากไปจูจือก็ร้องไห้เป็นเวลานานหลังจากที่เธอสงบลงแล้วเธอก็คิดแบบนี้ เขาไม่ทำให้ข้าผิดหวังในใจของเธอภาพลักษณ์ของฮัวยูหาวกำลังดีขึ้นในขณะที่ภาพลักษณ์ของชูเทียนรันกำลังแย่ลงแต่ถึงอย่างนั้นจูจือยังคงนำกองทัพออกไปเพื่อพิชิตเมือง นางทิ้งลูกไว้ในวังเพราะไม่อาจนำองค์รัชทายาทของประเทศออกมาจากเมืองอาภาได้ ความจริงก็คือตอนที่นางร้องขออิสรภาพจากซูเทียนรันนางยังคงหวังว่าจะได้รับอนุญาตนำเขาออกมา ความจริงแล้วนางพยายามโน้มน้าวตัวเองให้ให้โอกาสสุดท้ายแก่ซูเทียนรันน่าเสียดายที่ซูเทียนรันปฏิเสธเธออย่างเด็ดขาดและนี่ทำให้จูจือมั่นใจเกี่ยวกับการตัดสินใจของเธอกำลังจะเกิดขึ้นในใจของเธอแผนที่สมบูรณ์แบบกำลังค่อยๆเป็นรูปเป็นร่างอยู่เฮ้าตอนนี้คุณอยู่ไหนคุณจะยังอยู่ในค่ายของศัตรูอีกหรือข้าไม่อยากเห็นคุณอยู่ในสนามรบเลยแต่ข้าคิดถึงคุณมากจริงๆใบหน้าอันบอบบางของเธอเผยความขมขื่นออกมาเธอทุกข์ทรมานจากความขัดแย้งภายในหัวใจแต่ในเวลาเดียวกันเธอก็รู้สึกตื่นเต้นกับความเป็นไปได้ที่รออยู่เบื้องหน้าเธอเริ่มหัวเราะเยาะตัวเองตอนนั้นข้าบอกเขาว่าปัญหาใหญ่สุดของเขาคือความอ่อนแอทางอารมณ์แต่ทำไมข้าถึงรู้สึกอ่อนแอในใจทุกครั้งที่คิดถึงเขาข้าเสียใจกับการตัดสินใจของข้าในอดีตจริงๆหากข้าเลือกคุณในตอนนั้นและตามคุณไปจากเมืองอาภาทุกอย่างอาจแตกต่างออกไปอย่างน้อยที่สุดข้าก็จะมีโอกาสต่อสู้เพื่อแย่งตำแหน่งของคุณแต่เธอก็รู้ดีว่าไม่มีประโยชน์อะไรที่จะร้องไห้เพราะน้ำนมที่หกออกมาไม่มีทางที่เธอจะยกเลิกสิ่งที่เธอทำหลังจากที่เลือกเส้นทางนี้สิ่งเดียวที่เธอทำได้คือพยายามทำให้สิ่งต่างๆง่ายขึ้นสำหรับเขาฮั่ววีเฮ่าคุณวางใจได้เลยว่าข้าจะไม่ทำร้ายคุณไม่ว่าสถานการณ์จะเป็นอย่างไรก็ตามเพราะคุณเป็นเด็กของข้าเมื่อเธอคิดถึงเรื่องนี้หัวใจของจวี่จือก็อ่อนยวบลงอีกครั้งตอนนี้เธอไม่เหมือนจักรพรรดินีเทพสงครามเลยเธอเหมือนเด็กสาวที่กำลังคิดถึงแฟนของเธอออกคำสั่งของข้าทุกคนพักผ่อนกันเป็นเวลาสามวันตั้งค่าเครื่องมือวิญญาณป้องกันและเตรียมพร้อมให้มากเพิ่มระยะของเครื่องมือวิญญาณเฝ้าระวังทางอากาศเป็นสองเท่าและผลักพวกมันไปด้านหน้าในระยะ หนึ่งพัน เมตรข้าต้องการภาพเพิ่มเติมเกี่ยวกับสถานการณ์ของวิญญาณสวรรค์และจักรวรรดิโต้หลิงหลังจากที่องค์รัชทายาทกลับมาซูเทียนรันก็มอบกองทัพอย่างน้อยครึ่งหนึ่งให้กับจวี่จือ ในการรบในปัจจุบันมีวิศวกรยานระดับเก้าเพียงไม่กี่คนที่สามารถมีอิทธิพลต่อยุทธวิธีของเธอได้ตำแหน่งผู้บัญชาการกองกำลังทั้งสามค่อยๆกลายเป็นของเธอสงครามจะต้องดำเนินต่อไปในใจของจวี่จือเธอรู้ดีว่ามันเป็นไปไม่ได้ที่เธอจะละทิ้งความเกลียดชังที่มีอยู่นอกจากนี้เธอไม่ได้ทำแค่ทำสงครามเพื่อแก้แค้นอีกต่อไปเธอยังสร้างหลักฐานสำหรับบัลลังก์ของลูกชายของเธอด้วยเมื่อเป็นเช่นนี้ซูเทียนหรันได้ทำนายไว้หลายอย่างเขารู้ว่าตัวเองเป็นหมันและมีเพียงรัชทายาทที่เป็นลูกชายของเขาไม่ว่าอนาคตของจักรวรรดิจันทราจะยิ่งใหญ่เพียงใดในที่สุดก็ต้องตกเป็นของซูหยุนหานนั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมซูเทียนรันถึงกล้าที่จะมอบอำนาจให้กับจวี่จือแน่นอนว่าเขายังมั่นใจในความสามารถของเขาที่จะควบคุมเธอได้ ฮั่ววีเฮ่าและถังวูตงกำลังบินอยู่บนท้องฟ้าโดยที่มือของพวกเขาประสานกันหลังจากตื่นจากการบ่มเพาะและกลับไปที่ป่าเล็กๆแห่งนั้นเขาก็ตระหนักว่าท้องฟ้าส่วนใหญ่เหนือเขาถูกปกคลุมไปด้วยเครื่องมือเฝ้าระวังวิญญาณทางอากาศแล้ว หลังจากทำลายอาวุธวิญญาณไปกองทหารของจักรวรรดิจันทราทั้งหมดที่ประจำการอยู่ใกล้ๆเทือกเขาวิงตูก็ได้รับแจ้งเตือนตอนนี้กำลังตามหาศัตรูอยู่นี่แสดงให้เห็นว่าความกังวลก่อนหน้านี้ของฮั่วอวีเฮ่าถูกต้องแล้วการตัดสินใจที่จะสู้รบซึ่งซึ่งหน้ากับกองทัพจำนวนมากของจักรวรรดิสุริยันจันทราไม่ใช่การตัดสินใจที่ฉลาดแน่นอนหลังจากเปิดใช้งานทักษะเลียนแบบฮั่วอวีเฮ่าก็ปกปิดทั้งตัวเองและถังวูตรงขณะที่พวกเขาหนีด้วยความเร็วเสียงด้วยเครื่องมือวิญญาณระดับเก้าที่กำลังบินด้วยความเร็วสูงสุดเครื่องมือเฝ้าระวังวิญญาณทางอากาศนั้นไร้ประโยชน์ต่อฮั่วอวีเฮ่าจักรวรรดิสุริยันจันทราใช้เวลาหลายวันพยายามค้นหาหน่วยลึกลับที่โจมตีพวกเขาแต่ไม่เป็นผลข่าวเดียวที่พวกเขาได้รับคือกองกำลังขนาดใหญ่ของป้อมปราการขับเคลื่อนทุกภูมิประเทศได้โจมตีพวกเขา ระหว่างการต่อสู้ฮั่วอวีเฮ่าและคนของเขาไม่ได้ฆ่าทุกคนท้ายที่สุดมีทหารธรรมดาเกือบ ห้าพัน คนพวกเขาต้องการเพียงขัดขวางการดำเนินการและหลบหนีพวกเขาไม่ต้องการสังหารโดยไม่จำเป็นเมื่อไม่มีเบาะแสอื่นๆการต่อสู้ที่จักรวรรดิจันทราสูญเสียครั้งใหญ่นี้ก็ได้แต่สรุปว่าเป็นปริศนาที่ไม่อาจไขได้ข่าวถูกส่งไปถึงเมืองอาภาอย่างรวดเร็วแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า